สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราอยู่แถวศูนย์ราชการอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมใกล้ๆกับสนามบินเชียงรายนะฮะ เพื่อไปดูที่ดินเป็นสนามยิงปืนเก่านะฮะ ขายที่6ไร่36ตารางวานะฮะ เริ่มต้นที่6,500,000 บาทนะครับทั้งยกแปลงนะครับผมเป็นที่ดินถมแล้วไม่มีบ่อมีบ่อปลาให้1บ่อนะฮะ ก็แปลงนี้อยู่ตำบลริมกกนะฮะ อยู่ตำบลริมกกนะฮะอำเภอ เมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะบ้าน ใหม่กือนานะครับผม ก็การเดินทางนี้ก็ใช้ถนนราชการนะฮะห่างจาก แปลงนี้ห่างจากศูนย์ราชการนี้ประมาณ11 กิโลเมตรนะครับผม การเดินทางนี้ก็เดินทางถนนศูนย์ราชการฮะมุ่งหน้าไปทางตำบลริมกกฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ6ไร่นะฮะ6ไร่36ตารางวาขายยกแปลงนะฮะ6,500,000 บาทนะครับผมเป็นสนามยิงปืนเก่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะสภาพเป็นยังไงนะครับผม แปลงนี้ใกล้สนามบินนะฮะใกล้ศูนย์ราชการฮะใกล้แหล่ง โรงเรียนเทศบาลท6นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่บ้านสหกิจสัมพันธ์นะครับผมหรือบ้านฟาร์มนะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็เลยบ้านฟาร์มบ้าน สหกิจสัมพันธ์ไปก่อนนะฮะ หรือบ้านเมืองยิมนะครับผม เลยจากห่างจากตรงนี้ประมาณ5 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็เข้าสู่ ถนนนะฮะ เลาะแม่น้ำกกนะฮะ เนี่ยไปต่อถนนริมน้ำกกเลยนะครับผมอีกประมาณ5 กิโลเมตรนะฮะ ก็จะถึงที่ดินที่เราจะขายนะครับผม จากนั้นเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
เข้าสู่ทางหลวงชนบทชลท4005ครับ สู่บ้านเวียงกือนาหมู่2ตำบลริมกกนะฮะ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอีก 1 กิโลเมตร
อีก1 กิโลเมตรก็ถึงที่ดินนะฮะติดถนนเส้นนี้นะฮะถนนทางหลวงชนบทนะฮะบ้าน ใหม่กือนานะฮะ ก็แถวนี้ก็มีชุมชนนะฮะเยอะแยะนะครับผมไฟฟ้าน้ำประปาครบครันครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะห่างจากสนามบินประมาณ13 กิโลเมตรครับแปลงนี้ครับผม แถวนี้ก็มีชุมชนมีตลาดนะนี่ฮะตลาดสดนวพรนะฮะ ใกล้ๆตลาดสดแค่ประมาณ700 เมตรนะครับผม ท่านใดสามารถทำที่ดินไปได้ทำธุรกิจสานต่อได้นะฮะ จะนำทำสนามบินต่อหรือทำยังไงก็ ทำได้หมดเพราะอยู่ในชุมชนนะฮะ ถ้าทางนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะโผล่ ตำบลแม่ข้าวต้มนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
ก็อีก400 เมตรนะฮะเดี๋ยวก็ถึงที่ดินแล้วฮะอยู่ทางขวามือครับผม ไม่ไกลนะฮะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ฮะ สนามยิงปืนนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมชัยกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงนะฮะนี่คือติดถนนเส้นชรท0045นะครับ นี่ฮะ หน้ากว้างประมาณ30 เมตรนะครับ นี่ฮะเป็นถนนเป็นสนามยิงปืนชัยกัน2นะฮะ ติดถนนนี่ฮะ มีสิ่งปลูกสร้างนะฮะมีอาคาร 2-3 อาคารและมีบ่อปลาข้างหลังและมีที่นาด้านหลังสุดนะมีแบ่งเป็น3ส่วนนะครับผม ส่วนแรกก็เป็นที่ว่างเปล่าสำหรับที่จอดรถนะฮะ ประมาณ1ไร่นะฮะ ส่วนที่2คือส่วนของทุ่งนานะฮะส่วนที่2คือส่วนของอาคารยิงปืนนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารนะฮะ ส่วนที่3เป็นบ่อปลานะฮะแล้วก็ที่นานะฮะ เดี๋ยวเราเดินพี่กันนะฮะ นี่ฮะ สนามยิงปืนใช้กันยิงปืนสั้นยาวนะเป้าบินฮะธนูนะฮะ อาหารเครื่องดื่มนะฮะ ตั้งแต่เปิดก่อนหน้ายุคก่อนโควิดนะฮะตอนนี้เป็นยุคโควิดเนาะ ก็คือได้ลกล้างไปนะฮะ อยู่ในชุมชนนะครับห่างจากศูนย์ราชการ11 กิโลเมตรนะฮะห่างจากสนามบิน13 กิโลเมตรนะฮะ ไม่ไกลนะครับ พื้นที่ผมเรียบร้อยหมดแล้วฮะ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในพื้นที่กันนะฮะ ด้านหน้านี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าสำหรับที่จอดรถนะฮะ ที่จอดรถที่มีอาคารร่มได้2ได้3คันนะครับ เรามาดูส่วนที่2กันที่เป็นส่วนของอาคารนะครับ อยู่บ้าน คือนานะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เข้ามาปุ๊บ ก็พื้นทางเดินนี่ก็ต้องซ่อมแซมหน่อยนะครับผมผุพังตามกาลเวลานะครับ เข้ามาปุ๊บ เลี้ยวขวานี่ก็น่าจะเป็นส่วนของร้านอาหารนะฮะ อดีตเนาะสมัครสมาชิก500 บาทต่อปีนะฮะ พื้นน่าจะพังหมดแล้วนะฮะ อันนี้ส่วนของ เป็นร้านคอฟฟี่ร้านกาแฟนะครับ นี่ ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับตอนนี้ได้ถูกปิดไปแล้วนะฮะ ฝ้าเพดานยังดีอยู่นะครับผม แต่พื้นนี่ก็ต้องปรับปรุงนะผุพังตามกาลเวลานะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นของส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ใช้ได้อยู่นะครับ มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะแยกส่วนสัดส่วนกันชัดเจนนะครับ แต่ก็ปรับปรุงนิดนึงนะฮะส่วนของห้องน้ำนะฮะ ต่อไปไปดูอาคาร อีกอาคารแรกนะฮะนี่เป็นร้านอาหารด้วย อันนี้ถูกลกล้างไปประมาณปีกว่าแล้วนะครับผม อันนี้ส่วนของร้านโชว์อุปกรณ์การยิงปืนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ จำพวกอุปกรณ์ยิงปืนนะฮะ อ๋อเป็นสนามยิงปืนเลยนะฮะตัวนี้ฮะ มีทั้งปืนสั้นปืนยาวนะฮะ ก็รกร้างไปตามเช่นเคยนะฮะผม ในส่วนของด้านหลังนะฮะคือเป็น ซิงค์น้ำ และส่วนของห้องน้ำในนี้นะฮะ นี่เป็นกำแพงด้านข้างนี้ติด กับทุ่งนาเป็นกำแพงสูงเลยนะครับ นี่ส่วนของอาคารน่าจะเป็นอาคารอะไรสักอย่างการยิงปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ สนามยิงปืนชัยกันนะครับอยู่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ นี่เป็นสนามยิงปืนนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นอดีตที่เป็นยิงปืนนะฮะ ตอนนี้รกร้างไปแล้วครับ เนื้อที่6 ไร่ 36 ตารางวานะฮะ ขายอยู่ที่ 6,500,000 บาทนะครับ ลูกค้าต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลยนะฮะ ได้ปลาพี่ ได้ปลาไหม นี่เขากำลังสูบปลา ด้านหลังนี่เป็นบ่อปลานะครับ ด้านหลังก็เป็นกำแพงใหญ่เลยนะครับสำหรับการลูกปืนนะฮะ ก็โดยรวมก็เป็น3ส่วนนะฮะ ทุ่งนาบ่อปลาแล้วก็พื้นที่อาคารนะครับ พื้นที่อาคารแล้วก็ ส่วนของลานจอดรถนะฮะ6,500,000 บาทนะฮะเอกสารโฉนด1ใบนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะไม่ไกลจากสนามบินนะครับ กำแพงล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ สนามยิงปืนเก่านะฮะ ก็สนใจไปนี่ทักมานะครับ เรามาดูกันก่อนนะฮะ ก็โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ